ทั้ง เคลียร์คดี ทั้งเก็บสวยกับเขาต้องส่งสวยให้ทั้ง ออกตั๋วการประกอบอาชญากรรมออนไลน์ครบวงจร นี่คือเรื่องที่มันเกิดขึ้น และผมก็อยากจะให้ สาวไปถึงอดีตนายกรัฐมนตรีคนนี้ และนอกจากเก็บยอดจากตรงนี้นี่ ไออดีตตำรวจ ที่มาทำหน้าที่เป็น นายหน้า ก็จะทำหน้าที่เป็นตัวกลางในการขอตั๋วจากอดีตนายกรัฐมนตรีคนนี้ ให้กับ คนที่จะมาเปิด พนันออนไลน์คอลเซ็นเตอร์สแกมเมอร์รายใหม่ ถ้าไม่ได้ตั๋ว ของอดีตนายกรัฐมนตรีคนนี้เปิดไม่ได้ เพราะอดีตนายกรัฐมนตรีคนนี้สั่งไปบอกว่าใครจะทำธุรกิจนี้ถ้าไม่ได้ตั๋วจากข้าพเจ้า ทำไม่ได้นะถ้าใครให้ทำโดยไม่ได้ตั๋วจากข้าพเจ้าไปก็มีอันจะต้องเด้งออกจาก ตำแหน่ง นี่ไงความแสบ ทั้ง เคลียร์คดี ทั้งเก็บสวยกับเขาต้องส่งสวยให้ทั้ง ออกตั๋วการประกอบอาชญากรรมออนไลน์ครบวงจร นี่คือเรื่องที่มันเกิดขึ้น และผมก็อยากจะให้ สาวไปถึงอดีตนายกรัฐมนตรีคนนี้ ให้มันรู้ไป ว่าหน้าตาอย่างนี้ บุคลิกอย่างนี้ เบื้องหลัง ทำไมมันน่าสะอิดสะเอียนน่ากลัว และ จงใจทำลายล้างชาติบ้านเมืองขนาดนี้ หรือว่าอดีตนายกรัฐมนตรีคนนี้เขายังมีความรู้สึกว่าเขายังจนอยู่ มีเงินเยอะมากมายมหาศาลแต่ไม่รู้จักพอ ยังจนอยู่ นี่ไง เรื่องของอดีตนายกรัฐมนตรี แล้วขณะนี้ยุทธการ ในการที่จะเดินการเมืองไปในอนาคต ความหนักอกหนักใจเนี่ย มันจะอยู่ที่พรรคเพื่อไทยเป็นหลัก ที่พรรคเพื่อไทยพยายามโจมตี ว่านายกรัฐมนตรีอนุทิน ไม่ได้จริงจังกับการปราบ แก๊งอาชญากรรมข้ามชาติพวกสแกมเมอร์ เว็บพนันออนไลน์ หรือคอลเซ็นเตอร์ ผมอยากย้อนให้ท่านทั้งหลาย ได้เข้าใจนะ ตั้งแต่พรรคเพื่อไทยมาบริหาร เมื่อปี 2566 ผมนี่แหละ ที่ออกมาพูดเพราะมีคนมาร้องเรียน ตำรวจจากสถานีตำรวจนครบาลวังทองหลางบ้าง ไซเบอร์บ้างมาร้องเรียนว่า ชาวบ้านไม่รู้อิโหนอิเหน่เนี่ยเสียเงินมาก ต้องตั้งทนายความขึ้นมาดูแลให้ พูดจนกระทั่ง ธนาคารที่เป็นเจ้าของบัญชีที่ถูกเบิกเงินออกไปต้อง จ่าย ค่าเสียหายให้กับเจ้าของบัญชีนี่ครึ่งหนึ่ง ด่าธนาคารแห่งประเทศไทยจนตั้งออกมาแถลง มีผมเนี่ยด่า3 วันติดเนี่ยจนต้องออกมาแถลง เพราะไม่ทำอะไร เนื่องจากว่าบัญชีของพี่น้องประชาชนที่ฝากเงินไว้มันคือการฝากทรัพย์ ผู้ที่รับฝากทรัพย์ต้องมีหน้าที่ดูแลทรัพย์ก็คือธนาคาร แต่เมื่อเงินออกจากบัญชี โดยที่ผู้ฝากทรัพย์ไม่ได้มีเจตนาไปเบิกเงินนั่น คนที่รับฝากทรัพย์จะต้องรับผิดชอบ หลักเป็นอย่างนี้ในกฎหมายอาญาผมพูดจนกระทั่งธนาคารแห่งประเทศไทยต้องตั้งคณะกรรมการแล้วก็ไปบีบเอาธนาคารเอกชนต้องรับผิดชอบครึ่งหนึ่ง เพราะการไปเบิกเงินมันต้องมีเจตนานะครับไปเบิกเช่นไปกดตู้ ATM อย่างนี้หรือไปเซ็นเบิกแต่เขากดแอปสรรพากรกดแอปบริษัทมือถือกดแอปนั่นแอปนี่แล้ว เขาต้องถูกดูดเงินออกไปเนี่ยมันไม่ได้มีเจตนาในการเบิกเงินนี่สู้กันตอนนั้นนายกรัฐมนตรีชื่ออะไรครับเศรษฐาทวีสิน ตอนนั้นยังไม่ได้สนใจเรื่องนี้ ว่าไปอย่างเดียวเลย เรือธงดิจิตอล500,000 ล้าน จะต้องแจกเงิน500,000 ล้าน เป็นเงินดิจิตอลคนละหมื่น กำลังบ้ากับเรื่องดิจิตอลอยู่เราก็พูดเรื่องนี้ไปมีหลักฐานชัดเจน ให้ทนายความนี่พากันไปยื่น ให้ธนาคารแห่งประเทศไทยได้ช่วยเหลือ ตอนนั้นนี่พรรคเพื่อไทยยังไม่หือไม่อือเรื่องนี้เลย จนกระทั่งเศรษฐาทวีสินออกจากนายกแพทองธารมาเป็นนายกก็ยังไม่หือไม่อือเรื่องนี้ มาหือมาอือเรื่องนี้ตอนไหนรู้ไหมครับ มาหือมาอือเรื่องนี้ตอนที่ รัฐบาลปักกิ่งเขาประสานมาว่าไอ้พวกคอเซ็นเตอร์พวกสแกมเมอร์ที่อยู่ที่เมียวดีที่เคเคปาร์คที่ชเวโกโกเนี่ย มันอาละวาดมากเหลือเกิน ขนาดที่พรรคประชาชนอภิปรายเรื่องนี้ในสภารัฐบาลแพทองธารก็ไม่หือไม่อือ